ออกแบบบ้านให้ฟรี ต้องเซ็นสัญญาก่อสร้างก่อนไปดูรูปสวยๆในอินเทอร์เน็ตมาใช่ไหมแล้วคุณก็จะเอารูปนั้นมาให้ผู้รับเหมาดู แล้วผู้รับเหมาเขาก็จะบอกว่า เอ้ย บ้านแบบนี้ผมออกแบบได้ ออกแบบบ้านให้ฟรี ต้องเซ็นสัญญาก่อสร้างก่อน สิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะพลาดไปก็คือโอกาสในการหาตัวเลือกผู้รับเหมาของคุณ คุณก็จะปิดโอกาสในการเลือกผู้รับเหมาหรือสกรีนผู้รับเหมาไป จากประสบการณ์ที่ช่างหนึ่งเคยเจอนะ เราเรียกว่าเป็นจิตวิทยาในการที่อยากให้คุณน่ะจ้างเขาสร้างบ้าน สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณก็คือว่าผู้รับเหมาที่ออกแบบให้ฟรีเนี่ยเขาอยากได้คุณเป็นลูกค้าในการสร้างบ้านของเขา จะเขียนแบบให้คุณฟรี แต่วันเซ็นสัญญาก่อสร้างมาเป็นแค่รูปแปลนกับรูปกระดาษสองแผ่น เพื่อเซ็นสัญญาแบบนี้ก็ไม่น่าใช่แล้วใช่ไหม แต่ต้องการให้คุณเซ็นสัญญาเพื่อเริ่มงานก่อสร้าง แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าเขามีความสามารถที่จะทำแบบนั้นให้คุณจริงๆ สิ่งที่เขาต้องการคือเขาอยากเซ็นสัญญากับคุณเลยณวันนี้ ก่อนจะเซ็นสัญญาสร้างบ้าน คุณเป็นเจ้าของบ้าน คุณควรจะเห็นแบบตัวอย่างรูปเล่มเต็มให้ครบ ควรจะยื่นขออนุญาตก่อสร้างให้ถูกต้องด้วย จะสร้างอันนี้ก็ค่อยทำแบบมาแผ่นหนึ่งจะสร้างอันนี้ก็ค่อยทำแบบมาแผ่นหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้ยื่นขออนุญาตก่อสร้างให้คุณด้วยซ้ำเงินอยู่ในกระเป๋าคุณอยู่แล้ว ผมไม่อยากให้คุณปิดตัวเลือกของคุณ คุณจะเสียเงินสร้างบ้านทั้งทีเป็นการลงทุนหลักล้านบาทนะครับ ไม่ใช่หลักหน่วยหลักสิบหาแบบบ้านคุณภาพ เพื่อเอามาให้ผู้รับเหมาถอดประเมินราคา คุณมีแบบบ้านให้เขาหนึ่งหลัง แล้วให้เขาไปถอดราคาให้คุณพร้อมกับสเปควัสดุต่างๆ และรายละเอียดต่างๆ ให้คุณ คุณก็จะรู้แล้วว่าผู้รับเหมาคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจรูปแบบงานในการก่อสร้างของคุณได้หรือเปล่า ให้ช่างหนึ่งโกดังแบบบ้านเขียนแบบให้ แล้วเอาแบบบ้านไปให้ผู้รับเหมาหลาย ๆ เจ้าเพื่อตีราคา ผมก็จะเห็นผู้รับเหมามีแต่แชร์โพสต์แชร์เพจก๊อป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 แล้วมาเปิดให้คุณดู ขนาดงานช่างหนึ่งอ่ะยังไปอยู่ในแคตตาล็อกคนอื่นเลย แล้วก็เอาลบรูปช่างหนึ่งออก